สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Feel Good Be Good ครับกับผมชานน ริกุลสุรการครับหรือว่านนน้อยนั่นเองครับผมวันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษ on tour เช่นเคยครับเราจะมาที่โรงเรียนของน้องๆนะครับและตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเองครับจังหวัดมหาสารคามครับและแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแขกของเราเนี่ยสุดพิเศษมากๆครับเป็นแขกที่ไม่ใช่ใครที่ไหนจาก Play Channel นั่นแหละ <laughs> นะเอาล่ะเราจะพาน้องๆนะครับมาสร้างกิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นในโรงเรียนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปกันเลยครับ อ้าวยังไงอะ ผมมาสายครับ <laughs> ปกติปีนออกอย่างเดียว <laughs> วันนี้ปีนเข้า ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับเรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนนี้ก่อนดีกว่านะฮะก็คือกิจกรรมตามหากิจกรรมดีของเด่นคนดังประจำโรงเรียนนี้นั่นเองครับส่วนกิจกรรมที่สองเนี่ยนะครับก็คือกิจกรรมดียกห้องนั่นเองครับเราจะให้น้องๆทั้งห้องเลยนะฮะมาทำความดีเพื่อโรงเรียนของน้องๆเองและสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรม Feel กรี๊ดนั่นเองครับที่เราแล้วก็อาสาสมัครรวมไปถึงดารารับเชิญของเราเนี่ยนะครับจะมาร่วมได้สนุกกับน้องๆที่ห้องเรียนถึงห้องเรียนเลยนะครับเรามีของรางวัลจากทางรายการมาแจกด้วยนะจ๊ะส่วนตอนนี้เนี่ยอุ้ย หายหมดแล้ว มาโรงเรียนสายเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่ปัสสาวะไม่ใช่ ไปเคารพธงชาติก่อนนะครับ จาน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เกิดเป็นชาติที่ <laughs> เลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย โรงเรียนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยนะครับมีดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการ ทางด้านกีฬานะครับรวมไปถึงทางด้านศิลปวัฒนธรรมด้วยและตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่กับของดีจากโรงเรียนนี้ครับสวัสดีนะครับน้องๆสวัสดีครับก่อนอื่นขอถามคนนี้เลยดีกว่า น่าจะโตสุดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีดีที่ไหนครับ
ก็เรียนได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ดค่ะ
สามจุดเก้าเจ็ด นะครับสอบได้ที่ที่เท่าไหร่ของห้องครับ
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งอะครับพี่ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันครับนับจากข้างล่างนะครับ <laughs> นะทางด้านนู้นดีกว่าครับโอ้โหแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ต้องเป็นคนที่เล่นกีฬาใช่ไหม
ค่ะ
เล่นกีฬาอะไรครับ
โอ้วอลเลย์กระโดดไกลบ้างค่ะ
วอลเล่แล้วก็กระโดดไกลครับนอกจากเล่นกีฬาเก่งแล้วเนี่ยยังเรียนเก่งด้วยป่ะครับ
ปกติค่ะไม่ถึงกับว่าเก่งมากค่ะ
อ๋อปกติเหรอครับเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่ะฮะ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
นี่นี่เราอยู่กับอัจฉริยะทั้งคู่เลยใช่ไหมครับนี่ สามจุดเก้าเจ็ด นี่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะมาทางด้านนี้ทางด้านนี้บ้างดีกว่าครับน้องเก่งเรื่องอะไรครับ
ด้านกีฬาครับ
กีฬาอะไรครับ
กีฬาลีลาศครับ
ลีลาศเหรอครับ
ครับ
โอ้โห นี่ตอนนี้พี่กำลังนึกหน้าน้องกำลังแทบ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 อย่างนี้อยู่เลยนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างนี่คือเริ่มเล่นมานานยังครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่ปสามครับ
ปสามตอนนี้มสอง
ครับ
ก็ ห้าปี
ครับ
ใครเป็นคนที่แบบส่งเสริมให้น้องเล่นกีฬาเนี่ยครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ครับ
แล้วชอบไหมครับ
ชอบครับ
จริงปะ จริงเหรอเพราะว่าน้อยเป็นกีฬาที่แบบน้อยคนจะแบบเข้ามาทำนะ
ครับ
คือเหมือนกับว่าเล่นมานานขนาดเนี้ยมีรางวัลมีถ้วยมีอะไรบ้างไหม
ก็ได้ ไปแข่งของประเทศไทยอะครับ ได้ที่สี่
ไปแข่งที่ไหนครับ
ที่กรุงเทพอะครับ แล้วก็ของภูเก็ตเกมได้ที่สาม
อ๋อมาทางนี้บ้างทางนี้บ้างเหรอครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
น้องเจนนะครับน้องเจนเด่นทางด้านไหนครับ
ค่ะ ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำเหรอครับอย่างนี้ป่ะครับครับอย่างนี้ป่ะครับว่ายมานานยังครับ
ว่ายมานานแล้วค่ะ
อืมถนัดท่าอะไรครับ
ถนัดท่าผีเสื้อ
ท่าผีเสื้อครับน้องเจนเด่นเรื่องทางด้านการว่ายน้ำเนี่ยรางวัลของน้องเจนเนี่ยมันขนาดไหนมันแบบแล้วเหรียญนะเหรียญเยอะไหม
เหรียญเยอะอยู่ค่ะ
รับได้ไหม
นับไม่ถ้วน
นับไม่นับไม่ถ้วนเลยครับตอนนี้เนี่ยเวลาชนะได้รางวัลเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ดีใจ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเฉยๆโอเคเรียนเก่งไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเก่งเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
สามจุดแปด
อีกหนึ่งของดีของที่นี่นะครับก็คือเด็กน้อยคนนี้นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผม ชื่อน้องแมนครับชื่อชื่อชื่อ ชื่อ
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อชื่อเด็กชายวรพลครับจะมาในเพลงอ่า
เพลงอะไรครับ
ตอตอจะดอขอร้อง
ตชดขอร้องเหรอครับอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีเหรอครับอยู่ในอนุบาลอะไรครับ
อนุบาลหนึ่งทับสองครับ
อนุบาลหนึ่งเหรอครับ
ครับ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งทับสอง
ทับสองด้วย เมื่อพร้อมแล้วน้องแมนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
วันนี้จะมาในบทเพลงที่ชื่อว่า
ตอจะดอขอร้องครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
วชร ย่อมาจากตำรวจชายแดน มาป้องกันเขตรักษา ประเท
น้องแมนอายุเท่าไหร่ครับ
ศห้าปีครับ
น้องต่อจากเมื่อกี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เพราะว่ามันลืมไม่ได้เพราะว่ามันลืม
น่ารักว่ะเออแล้วแล้วนอกจากเพลงตชดเนี่ยมีเพลงอื่นไหม
จะได้ มี
เพลงอะไร
เพลงตามน้องกับสารกรรมกับเพลงคนหัวล้านกับเพลง
เอาเพลงคนหัวล้านดีกว่าอะ
อย่าพึ่งลา ว่าคนหัวล้านอย่าพึ่งป้าจะ
โอเคโอเคเอาเพลงตชด
ทอจะด อย่อมาจากตำ
หัวล้านหัวล้าน หัวล้าน
มันจะร้องเพลงอะไรกันแน่
<laughs> เออ โอเควันนี้ขอบคุณน้องแมนมากนะครับไว้กล้องขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องแมนรักทุกคนเลยครับ
ครับมึงอะ <laughs> เอ้ยอันนี้มันชาวร็อกอย่างเงี้ย ทำงี้อ่านี่ชูไปที่กล้องเอาเราพูดว่าน้องแมนรักทุกคนเลยครับเรายื่นไปที่กล้อง
น้องแอนรักทุกคนเลยครับ
หลังจากที่เราได้ชมการรำของน้องๆไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาพูดคุยกับน้องดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ะ ค่ะ ชื่อพิมพกาคำพอ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธีรพัฒน์ชินศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อยิมค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
โอ้นี่เลยครับต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งของดีของโรงเรียนนี้ครับนอกจากจะรำสวยแล้วนะครับยังหน้าตาดีด้วย แน่นะก็ถามนิดนึงเรื่องการรำดีกว่าครับเริ่มต้นการรำยังไงคือไปเรียนหรือว่าพ่อแม่ส่งไปทำอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีอาจารย์เห็นทำจากกิจกรรมอื่นนะคะ ก็เลยดึงมารำของโรงเรียนนะคะ
อืมนอกจากจะรำสวยแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะครับน้องๆเขายังมีกิจกรรมยามว่างอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
การเต้น cover
เต้น cover ครับผมเต้น cover ยังไงครับ
มันเริ่มมาจากเต้นเพลงเกาหลีทั่วๆไปก่อนนะคะ
ครับ
เต้นตามนักร้องสักพัก ก็เลยเริ่มมาสนใจเพลงสากลแล้วมาเห็นหนังเรื่อง
อืม
Step Up สามอะค่ะพอดีว่าเขามีการเต้นผสมผสานระหว่าง
อืม
Contemporary กับกับ Street Dance
อืม
ก็เลยดึง Contemporary มาผสมกับ Cover ด้วยอะค่ะ
อืมก็คือน้องเอามาผสมผสานด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
อ๋อเจ๋งมากเลยนะแล้วทางด้านนี้ครับเต้นกับเขาด้วยไหม
เต้นค่ะทีมเดียวกัน
เป็นทีมเดียวกันด้วยนี่มีไปคงไปแข่งไหมเนี่ย
ค่ะ ก็
ก็มีบ้างค่ะ
ไอ้ยะ นะผมว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะอยากดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปปิดเบรกนี้กับการเต้นของน้องๆเลยดีกว่าครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย